เปิดของใช้ทูลกระหม่อมหญิงในพระที่นั่งบรมมินทร์ทูลกระหม่อมหย่องยีอุบลานชนยานสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อกกต.โดยมีการเปิดภาพเอกสารเป็นพระรูปทูลกระหม่อมและได้ยื่นให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพโดยในเอกสารดังกล่าวมีพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและมีลายพระนามอยู่ด้านท้ายของเอกสารโดยทรงใช้พระนามว่าทูลกระหม่อมอุบลรัตนมหิดล หลังมีการประกาศข่าวดังกล่าวชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนพระองค์ถวายพระพรทรงพระสเลนเดอร์หลายคนกราบทูลว่าเป็นข่าวดีของบ้านเมืองและขอถวายกำลังใจแด่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระที่นั่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังทางด้านใต้ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่เหนือสวนศิวไลยบริเวณคลังสรรพาวุธเดิมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารแต่เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศเสด็จสวรรคตเสียก่อนจึงพระราชทานให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์จึงเสด็จมาประทับเป็นครั้งคราวในปีพุทธศักราช 2467 จึงทรงเปลี่ยนนามพระที่นั่งเป็นพระที่นั่งบรมินทร์ตามนามพระที่นั่งองค์ใหญ่อันเป็นพระวิมานที่ประทับในพระอภินวนิเวศของสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชที่รื้อไป ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประทับที่พระที่นั่งองค์นี้ก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลได้เสด็จประทับเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินนิวัตรพระนครเมื่อปีพุทธศักราช 2485 และได้เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันณพระที่นั่งองค์นี้เมื่อวันที่มิถุนายน พ.ศ. 2489 ปัจจุบันเป็นเขตพระราชฐานส่วนพระองค์ในทูลกระหม่อมหย่องยี่อุบลานชนยานสิริวัฒนาพรรณวดีใช้เป็นที่ประทับเป็นการถาวรหลังจากนิวัตประเทศไทยควบคู่กับพระตำหนักพลอยปทุมจังหวัดปทุมธานีโดยด้านหลังของพระที่นั่งองค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างอาคารรับรองด้านหลัง A และ B ใช้เป็นที่พักรับรองผู้ติดตามพระราชอาคันตุกะชั้นประมุขและพระราชวงศ์ชั้นสูงปัจจุบันใช้เป็นที่ทรงงานนอนในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพื่อเสด็จออกรับบุคคลที่ขอเข้าเฝ้าและใช้เป็นกองงานในพระองค์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี